สิบสี่บทสวดภาหุงมหากาพาหุงสหัสสมพินิตมิตรสาวุธันตังคีเมฆลังอุทิตโคและ,สะเสนามาลังธานาทิธรรมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวตุเตชัยะมังคลานิมาลาติเลกมะพิยุทธชิตสัพพรัติงโลัมปนานาวกมัฆามัต ตัดทาขักทายักยขังขันตีสุนันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพรวัตุเตชยมังขะลานินาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตังทาวักคิจักกมัสนีวะสุทาลุทันตังเมตตมผู้เสกะว,วัทินาชิตวามุนินโท ตันเตชสาพระวัตุเตชัยมังคลาณิอุกิตตอุกิตตคักขมามติหัตทะสุทาลุนันตังทาวันติโยชะนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังฆตมโูชิตวามุนินโทตันเตะสาพระวตุเตชยมังคลาณิ กัตวานะกัตถมุธทลังอิวะคัพิเนียจินจายะทุทธวจฉนังจนักายามัตเชสันตณนะสูมวิธทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพาวะวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตะมะนังอติอันทภพูตังปัญญาปรีปรชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวัตุเตชยมังคะลานินันโทปนันทาพูชะคังวิภูทังมหิตทิงปุตเตนะถีละพูชะคัยถีละพูชะเคนะ ธมาปยัโตอินทูป,ปเทวะวิธินาอินทูป,ปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาพระวตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิติผู้ใช้เคนะสุทัตถะหัดทางธรรมาวิ สุที่ชุติมิธธิิพกาพิธานังยานาคาเทนะวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวตุเตชัยมังคลา,านิอิตาปิพุทธชัยมังคลรอัตคาถายุวาจโนทินาทินีสาเตมตันทีอิตาวานะนีกะวิวิธานิยุปัตวานิ โมขังสุข,ขังอธิขเมยยนะโลสปัสปัญโยมหาการุนิโกนาถูหิตายะสัพพปานินางปูเลตวาปาลมีสัพพาปัตโตสัมภูทิมุตตมังเอตีนะสัจวัตเชนะหูนตุตตีชัยมังขลังชัย,ยันโตภูทิยามูเล อกายานังนันทิวัฒนูอวังตะวังวิชโยโหหิช้ยัตสุชัยมังคะเลอปลาชิตปันลังเกสีเสปทวิปุกวิปุกคเลอภิเสกสัมพพุทธานังอัคปัตโตปมูทติสุนัขตังสุมังคลัง สุปะพาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจาสุยิทังพวมมัจจาริสุปทักถคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักถคินังปทักถคินังมโนกรรมังปณิติเตปทักถคินาปทักถคินานิกัตวานะละพันตัดเถปทักถคินี พวัตถุสัพพังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสธาโสตีพระวันตุเตพระวัตถุสัพพังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสธาโสตีพระวันตุเตพระวัตถุสัพพังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสธาโสตีพระวันตุเต สิปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาลวาสินีถูเปคะเลโพธิะเลตะหิงตะหิงตาธรรมธาเนนะพะวันตุภูชิตาสูติงกะโลนเตทะวิหาละมันทะเลทีลาจะมัดฉานวากาวะ นวกาจะพิกโวสาลามิกาทานปตีอุป,ปาสากาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปานาภูตาสุขิตาพวันตุเตชะลาผู้ชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัโวูปปาติกายานิกา นิยานิกังนำทำรมาลังปฏิจติจะเตสัพเปปิทุกขัสสะจะลุนตุสังขยังถาตุจิลังสตังธรมโมธรรมมัทลาจะปุคลาสังโคโหตุสมะโควะอัายะจะหิตายะจะอเมลักขตุสัทธรรมโม สัมเพปิธรรมจาริโูวุฒิงสัมปาปุเนยามะธรรม,มาอริยปะเวทเตปะสันนาหูนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทาลังปะเวชันโตกาเลเทวูปวัตุวุติภาวายะสัตตานังสมิทังนีตุมีทนิง มาตาปิตาจะอัตตชังนิจจังลักขันติปุตตกังเอวังธรรมมนาลาชาโูประชังลักขันตุสัพพธาสิบหกเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจะนิดทุกขาพยปัตตาจะนิพยา โสกปตาชนิดโสกโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเวทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทายะสีลังลักขันตุสัพาพธาภาวนา พิรตาหูนตุอัชันตุเทวตาคตาสิบเจ็ดสุมังคลาคาถาโหตุสัพพังสุมังฆลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตีหนตุนิลันตลังโหตุสัพพังสุมังฆลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมมาลุพาเวนะสติโหตุนิลันตลังโหตุสัพพังสุมังขลังลักขันตุสัพพเตวตาสัพพสังคานุพาเวนะสติโหตุนิลันตลังสัพเพพุทธาพระรัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนละลักขังพันธามิสัพพะโส สัพเพุธถาพระลัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชนะละขังพันธามิสัพพสูสัพเพุธถาพระลัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชนะละขังพันธามิสัพพสูสัพเพพุธถาพระลัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะตีชีนะลักขังพันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาพระลับปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะลักขังพันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาพระลับปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะลักขังพันธามิสัพพสู สัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชนะลักขังพันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชนะลักขังพันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชนะ ลักขังพันธามิสัพพสูด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรันตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิษตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมขอถวยเทพเทวนาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมุลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํามยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเห็นไว่าครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามเสียงสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิต์จงสำเร็จสัิ์สิทธตทุกประการเทินสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอ,อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบนนุญนี้จงส่งถึงผู้มิจิตัตาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดภัยขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงหนนจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยจตุรพิษพรใจทั้งสี่คือ อายุวันนะสุขะภาละเถินขออนุมโมทนาบุญกับครอบครัวย,ยอดสิษธิทุกท่าน